สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม เอฟ ซี ยี่สิบห้า ราคาถูกขอแนะนำ Over Top Up มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนและจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมานานมากกว่า ห้า ปี ไม่ว่าจะคนธรรมดาหรือว่าสุลต่านก็สามารถสนุกกับการเติมเกมได้เหมือนกัน ลิงก์อยู่ด้านล่างจัดไปครับผม โอเคครับ ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่ผม boysick กับเกม FC Online นะครับ แล้วก็วันนี้ถึงคราวของพี่ป๋องนะฮะกมลทองพลับแล้วนะครับ กับตัว Playmaker สุดแจ่มตัวนี้นะครับ บวกแปดนะครับ เข้าทีมมาน่าจะเป็นเมื่อคืนนี้นะครับ ก็คือวันที่ สิบสอง ใช่ไหมนะครับ แล้วก็ผมก็รอที่จะจัดเลยนะ แบบไม่รอช้านะครับ เพราะว่าพี่เขาเองเนี่ยเขาก็เป็นแฟนบอลอาร์เซนอลด้วยนะครับ stat เนี่ยมาแบบว่าเอาจริงแล้วผมรู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างที่จะดูธรรมดาเหมือนกันนะ ความเร็ว speed ต้นเนี่ยไม่ได้เยอะมากนะครับ คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เท่านั้นเอง จบสกอร์ธรรมดาพลังการยิงธรรมดา แต่ว่าเด่นในเรื่องของการยิงไกลส่งสั้นนะครับ เรื่องของการแบบสร้าง play make play อะไรพวกนี้ผมว่าดูค่อนข้างดีเหมือนกัน น่าจะเป็นตัวที่ยิงปั่นโหด เพราะว่ามันเป็นตัวที่ถนัดเอ่อ weak foot weak foot ห้าด้วยนะสองเท้าพอได้อยู่ถนัดขวานะ แต่ว่า weak foot ห้าก็ยิงซ้ายยิงขวาได้หมดนะ ความคล่องตัวค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะกับหุ่นของพี่เขานะที่ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตรนะครับหนัก เจ็ดสิบเจ็ด รูปร่างหนานะครับก็น่าจะเป็นตัวแบบเตี้ยๆตันๆแบบเดียโก้มาราโดน่านะ feel นั้นเลยนะครับตัวนี้นะครับก็ในเมื่อพี่เขาเองเนี่ยเป็นแฟนบอลอาร์เซนอลนะเพราะงั้นเดี๋ยวคลิปนี้ผมเอาเขามาเป็นผู้กอบกู้หน่อยละกันนะครับเพราะว่าณเวลานี้นี่บอกเลยว่าอาร์เซนอลฟอร์มณปัจจุบันนะเกมรุกแม่งติดขัดจัดๆนะผมก็เลยจะเอาพี่ป๋องเนี่ยยืนกองหน้าตัวเป้าไปเลยนะมากับพลพรรคนักเตะชุดใหม่อย่างไอ้พวกแบบตัวอาร์เซนอลปี จี อาร์ ยู หรือว่าปีแบบเอ่อ runner up นะครับปีที่แบบปีรองแชมป์นะตอนแรกนึกว่าเป็นโจ๊กปรากฏว่าเป็นเรื่องจริงนะครับก็คือไอ้พวกปีรองแชมป์เนี่ยก็จะโผล่มาเยอะนะซึ่งตัวอาร์เซนอลเนี่ยมีหลายตัวเลยที่ผมหยิบมาลองแต่ว่า ผมจะลองแค่ตัวบวกสามเท่านั้นนะนะครับก็มีหลายๆตัวมีมาตินโอเดกาดเนี่ยผมหาซื้อไม่ได้ก็เลยใช้เป็น ยี่สิบสี่ ที เอส ไปก่อนนะส่วนตัวที่เหลือเนี่ยผมก็ตีมาเป็นสักประมาณสักบวกสามเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะน่าจะพอรู้ได้บ้างอยู่นะว่าตัวไหนมันพอใช้งานได้บ้างนะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูความเด่นของพี่เขาแล้วกันนะว่าเขาจะสามารถกอบกู้วิกฤตแนวรุกของอาร์เซนอลได้หรือเปล่านะครับก็เอาเป็นว่าไปรับชมได้เลยครับผม มาตีไปแล้วครับพี่ป๋อง พี่ป๋องรอช่อง พี่ป๋อง รอคนเติม ใครก็ได้แบ็คเติมหน่อย เออ ยิงเต็มข้อโอ้โหไม่ได้ว่ะนี่ยิงเบาเกินเดี๋ยวให้ไลท์ มาที่โอเดกาด โอเดกาด โอ้โหโอเดกาดยกมาแบบนี้ พี่ป๋อง พี่ป๋องมาแล้วครับผู้กอบกู้ครับไอ้เหี้ยเบอร์เก้าอ่ะมาแล้วหนึ่งฮะ กมลทองพับ ฮาแวต ดื้อได้ดีแล้วส่งมาลูกนี้พี่ป๋องจ่ายมาโอเดกาดโอเดกาด โอเดกาดยิงเลียดโอ้โห หักเข้าซ้ายไม่ได้ครับดอกนี้ โอเดกาดมาเมนดี้ครับมาเดียลี่ มาตี้โอเค พี่ป๋องวิ่งทำทางไปแล้วครับ ตอกส้น แล้วยัดเข้าในโอ้โหเหี้ยพี่ป๋องทำทางอย่างเอาเลยว่ะ ไอ้เหี้ยเอาเรื่องครับเต็มข้อครับเดคแคนไลท์ครับแบกแผงหลังอยู่ ทอซา first touch หนึ่งดอก ขึงหนึ่งทีแล้วเปิดมาอือหือเตี้ยไปหน่อยครับรับบอลหน่อยกวักมือแล้ว ไอ้เหี้ยกาเบี้ยวมาเยสกันกาเบี้ยวมาเยสกันทำไมทำแบบนั้นนะพี่โอ้ย ทอซาเบนไว้เติมแล้วนะ ฝั่งที่กองหน้าตัวเป้าครับ กมลทองพับมาที่เดคันไลท์แล้วกมลทองพับอีกรอบไหมคลึงมาบังแล้วยิงไม่เข้าครับโอ้โห ป๋องลิงลมตัวอย่างเตี้ยเลยครับโอ้โหแล้วเขามาแล้วแบบนี้ครับไมเคิลโอเว่น โอ้ย แพ้อะไรเฮีย <laughs> ไอ้เหี้ยมันวิ่งไม่ทันครับคือถ้าผมไม่ดักทางนั้นมันก็วิ่งตรงมันก็ผ่านอยู่ดีอะ ไอ้เหี้ยเอออุตส่าห์นำสองศูนย์นะครับอาร์เซนอลจะตกมาตายหรือไม่ครับเกมนี้ มาร์ตี้ได้บอลอยู่ครับ มาร์ตี้กระชาก มาร์ตี้กระชาก มาร์ตี้ส่งให้พี่ป๋องฮะโอ้โหผู้ยิงประตูชัยครับ โอ้โหมาร์ตี้กระชากออกซ้ายแบบตัวจริง เขาไม่รู้ได้อย่างไรว่ามันเล่นได้แบบเดียวครับ โอ้โห โอ้เท่ว่ะ <laughs> ล่อเต็มแข้งครับเกือบข้ามคานครับกมลทองพับ อย่านะ นำอยู่ลูกเดียวนะ ใจเย็นๆอย่าควยมโดนง่ายยังวะ โอ้โหทำไมมันง่ายขนาดนั้นครับ โอ้เตี้ยตัวบล็อกมีอยู่สองตัว โอ้ ประตูชัยหายไปแล้วครับ ป๋องบอกว่าแค่กูยิงให้ขนาดนี้มึงแจกกันเหลือเกินครับ กาเบรียลมาเยสกันดาวิดลาย่าไอ้แค่กาเบรียลมากาเยส มากาเยสแจกไปสองดอกเรียบร้อยเลยครับ จ่ายออกมาสวยครับ ป๋องลิงลม ต้องคืนไปก่อนครับ ป๋องลิงลมฮะวิ่งทำช่องไปแล้วมีแบ็ค โอเดกาด คืนกลับมา แล้ว โอ้โหยิงไม่เข้าโอ้โหตายแล้ว ตายแล้วพี่ โอ้ยกมลทองพับมีจังหวะยิงครับโอ้โหมาแล้วครับประตูแก้ตัวครับยิงด้วยซ้ายแบบสุดคมเดเฮนไลส์ ทอซา ทอซาบอกมีเวลาพี่ป๋องรอที่จุดนัดพบ แต่เป็นกัปตันซัดด้วยขวาครับโอ้โหการวิ่งทำทางของพี่ป๋องว่ะ มายกโอเดกาดหน่อยดิเออยืนเทอยู่ข้างหลัง อาแวด มาดิโนเดกาดกมลทองพับครับวิ่งช่องไปแล้ว กมลทองพับ ยังรอเพื่อนเติมอยู่ครับส่งที่เป็นไว้ก่อน โอเดกาด โอเดกาดเข้าซ้ายเอา แล้วโอ้โหเปิดช่องซ้ายแบบนี้ก็เสร็จกับตันครับ กัปตัน พอป๋องบอกมีช่องครับกระชากหนึ่งดอกแล้ว คัดเข้ามา โอเดกาดยิงด้วยซ้ายเออมาแล้วครับ เฮ้ยพ่อป๋องตบมือให้ครับ ฮาวเวสึ มาตี้มเช็คไลน์หน่อยลงมา เออ ลงมาต่อบอลหน่อย โอ้โหพ่อป๋องดึงโอ้โหเฮียพ่อป๋องดึงอย่างหายครับลูกนี้เฮียอย่างเท่เลยครับดึงเปิดสเปซ โอเดกาด โอเดกาดผิวอยู่ ต้องส่งมาที่ทอสซาก่อนครับ มาที่โอเดกาดอีกครั้งหนึ่งโอ้โหพ่อป๋องว่างแต่ว่าไม่ได้ส่งครับ เมนดี้ เมนดี้กระชากสวย ตัดกลับมา เออเรียบร้อยครับกมลทองพับประตูชัยหรือเปล่าครับลูกนี้ กมลทองพับครับ ดึงเชิงไว้อยู่แล้วเรียกจุดโทษได้ครับโอ้โห ดึงไปดึงมาเรียกจุดโทษครับอย่างนี้ก็ต้องยิงเองครับ กมลทองพับ ยิงไปตรงกลางครับผมโอ้โหมุกเดียวครับ boysick ผู้กอบกู้อ่ะ โอเคครับ ก็จบไปแล้วสำหรับ gameplay นะก็ต้องบอกว่าพี่ป๋องเองนี่ก็ถือว่าเอาเรื่องเหมือนกันนะนะครับ คือ speed ของเขาเนี่ยไม่ได้เยอะมากนะ แต่ว่าจังหวะ first touch อะ แม่งพลิ้วนะครับ คือเนื่องด้วยที่ว่ามันเป็นตัว edit ตัวพิเศษอะไรแบบเนี้ยผมว่าความเก่งของมันเนี่ยมีอยู่แล้ว แต่ถามว่าเอามาเล่นกองหน้าตัวเป้าเนี่ย work ไหมเอาจริงนะเว้ย ผมว่าแม่งไม่ work แต่ว่าถ้าเล่นตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม อ่ะหรือว่าปีกอ่ะผมว่าได้เลยนะครับ คือถึงแม้ว่าความเร็วมันจะ ร้อยยี่สิบ นิดๆก็จริงนะครับ แต่ว่าเล่นจริงเนี่ยตัวมันไม่ได้ช้าขนาดนั้นนะ คือตัวค่อนข้างพลิ้วเลย แล้วก็ครองบอลดีมากๆ เรื่องยิงป่งยิงปั่นอะไรพวกเนี้ยไว้ใจได้เลย การส่งบอลก็ถือว่าดีใช้ได้เหมือนกันสำหรับพี่ป๋องนะครับ แล้วก็เออไอพวกตัว Arsenal ปี จี อาร์ ยู เนี่ยเท่าที่ผมลองนะเว้ย บอกตามตรงนะครับ แม่งกากทุกตัวเลยนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่าตัวไหนแม่งแบบเก่งเลยอ่ะนะครับ ค่อนข้างที่จะบ่อพอสมควรเหมือนกัน จะมีแค่ทางฝั่งของเดคลันไลท์กับวิลเลียมซาลิบาเนี่ยผมว่าพอใช้งานได้ มาร์ตี้ก็โอเค ทอสซาก็พอได้ แต่ไอไคฮาแวตกาเบรียลมากาเยส หรือว่าทางฝั่งของเบนไวท์เนี่ยผมว่ามันดูเฉยๆมาก จริงๆแล้วไคฮาแวตเล่นมิดฟิลด์แม่งไม่ดีหรอกเอาไปเล่นกองหน้าตัวเป้าดีกว่านะครับ ก็แต่ว่าพอมันมีพี่ป๋องมาเนี่ยก็เลยทำให้ไคฮาแวตเนี่ยต้องกลับไปเล่นมิดฟิลด์ไปนะครับ จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ ส่วนใครที่แบบว่าเอออยากจะลองพี่ป๋องเนี่ยนะครับ จริงๆเราก็เข้ามารับได้เลยนะ หน้าแรกเนี่ยเข้ามาตรงนี้นะ เข้าหน้ากิจกรรมนะการ์ดคอลเลกชันนะครับ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย แล้วก็เดี๋ยวเขาจะมีให้กดแลกเลยนะครับ ก็สามารถรับได้ฟรีนะครับ ใครที่แบบเออเล่นเกมนี้ก็สามารถเล่นกันได้ทุกคนนะนะครับ ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะ ไม่ได้เป็นตัวที่แบบว่าต้องซื้ออะไรแบบนั้นนะครับ ประมาณนี้ก็มากดรับตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะดู full team อาร์เซนอลปี จี อาร์ ยู นะครับ เดี๋ยวผมว่าผมจะไปตีสักบวกห้าเนี่ยมาเล่น เพราะว่าการ์ดมันสวยดีนะ พอการ์ดมันเป็นโทนเดียวกันแล้วเนี่ยมันสวยดีนะ เดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวคลิปต่อๆไปแล้วกัน เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ผมขอเวลาไปหาตัวมาตินโอเดกาดกับบูโยซาก้าก่อนนะครับ แต่ไม่รู้ว่า เอฟ พี มันจะพอหรือเปล่านะ เพราะ เอฟ พี ตอนนี้คือมันเต็มที่แค่ สองร้อยหกสิบห้า นะ มันไม่ได้พอนะครับ ซึ่งดาวิดลายาผมก็ใช้ตัว เอฟ พี หก เนี่ยนะครับ แล้วก็เป็นเฟอร์แลนดี้นะครับ เอฟ พี ยี่สิบ เนี่ยยังใช้ไม่พอเลยนะครับ เสียดายตรงที่ว่ามันทำแบบครบชุด สิบเอ็ด ตัวไม่ได้ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันในอนาคตแล้วกันนะ แต่การ์ดสวยจริงครับปีนี้ คือมันค่อนข้างเข้ากับอาร์เซนอลมากๆนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ